สวัสดีจ้าวันนี้ฮอกก้ยุกับบิ่มกองเซ็งออกไง๋ยวชัวแล้ววันนี้มีสภาพอัปเดตรถเขาไม้ราคาถือกันจากพี่น้อง9คันนี้ได้ตาได้บิ่โต Honda Fit รุ่น1.5 SE ได้บินมโตรถปี2013และคันนี้ได้บินมโตเกียร์ออโต้และคันนี้บริวาบิ่มจัดราคาพิเศษห้จากพี่น้องจากราคาปกตินาปลายเนี่ยขายอยู่ที่370,000เก่าพันบาทจ้าแต่วันนี้บิ่มจัดราคาพิเศษมหาห้เอาไปแค่ สามแสนหาหมื่นเก่าฮั่นบาททำานจ้ะพี่น้องและค่านีเอกสารดีแค่ดีจัดไฟแนนด์ในเต็มก็ได้จ้ะผู้ใดสนใจฟาโทรหาบีมได้เลยที่0 6 3 5 0 6 4 7 7 7หรือว่าจะทักไล่แอดโอเบเชียเข้ามาก็ได้จ้ะทีอัสไซเช่เอสสามซีมีอาจารย์นะหากเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะกกพี่น้องหรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดนอกนจากบีมฟรีแบบเอเจ็ดเปอร์เซ็นต์ผู้ใดสนใจอยู่บริวารยารอสายดีจ้ะ กูเลยฮะรถครอบครัวเจทีนงังอยู่พี่น้องข้าดีบอกเลยว่าโคตรตอบโจทย์เลยจ้ะมาจากวิทยาัยเบิร์งแต่ด้านหนาาตัวรถของข้านีกันเลยจ้ะพี่น้องสีตัวรถข้นนี้นอกจากการซเดเป็นตสีขาวหมุกเติมมาจากโรงงานกระจังด้านหนาข้านีสภาพสวยจ้ะพี่น้องคาดก็ตโตโครเมียม ค่หนาคัาหนีนสภาพสวยจะบ่มีห้อยแตกห้อยเล่าและค่นนีพี่น้องบริวา่ารถว่าเคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ100ัง้อยเปอร์เซ็นและเครื่องยอนต์คัาหนีน่าจ่าแต่เป็นตัวเครื่องยอนต์เบนซินขนาด1.5ลิตรสภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยวา่าบ่มีขาบไหลเยิมของตัวน้ำจา้าและโค้งสั่งตัวรถคัานีเข้ารับประกันเลยแต่ว่ารถว่าเคยเกิดอุบัติเหตุชนนักพดความจมน้ำแน่นอนจา้า ฟ้ากระโปงขั้นนี้ก็ได้เป็นตัวฟ้ากระโปงเดิมๆมาจากโรงงานและสีตัวรดขั้นนี้สีสวยเสมอหลอบขั้นฟังหนีบมีห้อยบุบหรือว่าห้อยหลักยิ้มมาเลยจ้าแลสิ้นส่อจานถางฟังคนนางพี่น้องสติกเกอร์แผ่นเพจขั้นนี้ก็ยังอยู่คบหัวน็อตขั้นนี้บบมีห้อยแกะห้อยไข่มาเลยจ้าและห้อยตอกเมงอาขั้นนี้ก็ได้เป็นตัวห้อยตอกเมงอาเดิมๆมาจากโรงงานรถขั้นนี้เราประกันเลยจ้าว่าบบเคยเกิดอุบัติเหตุชนนัก จมหน้าม,มาแน่นอนจากหลอเเส้นแล้วภายในตัวรถขั้นนี้พี่น้องได้เป็นตัวภายในดำมเมื่อดาวจากมีแอร์แบ็กมาหายสองคู่นะแลนนาจอขันนี้ลูกค้าเก่าเขาเปลี่ยนมหาห้ใหม่ได้เป็นตัวนาจอทัชสกินเชื่อมต่อบูทูธได้รับสายวางสายในน้ำจตาแอร์คันนี้ได้เป็นตัวแอร์ออโต้เกียร์ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มเมื่อ้วเรียบร้อย และตัวบ่อคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาหนังสีดําเดินได้สีดําทั้งหมด3แถวตอนคันนี้ได้เป็นตัวรถขอบขั้วที่บริวาออปชันจะเต็มและคันนี้ได้เป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้าสามารถความคุมไดถึง3แบบก็ได้จ้าและคันนี้พี่น้องบาอได้เป็นตัวเบาหนังทุกแถวตอนบาอได้เป็นตัวบอไห่เบามันแล้วก็มีทีพนักพิงมาให้น้ําจ้าบาอตัวสามเนี่ยจะเป็นเบาหนังพี่น้องบาอสามารถพาหอยขางไปได้จ้าและสีตัวรถคันนี้บริวาสีสวยเสมอรอบขั้นได้เป็นตัวสีขาวมุกสี เดิมจากโรงงานเลยจ้ะพี่น้องและคันนี้นอกจากออฟชันดานไทยเดวินโตเซนเซอร์การเลียหอยมหาอีก2ตํตำแหน่งและซีนสอกดานถ่ายขันนี้นอกจากพี่นอ้องเบ่งไดเลวาซีนสอกเนี่ยหัวนอ็อตบบมีห้อยแกะห้อยไขย่บบมีหอสส้อยสาสีขนสีมาเลยจ้ะและภายในตัวรถคันนี้พี่น้องพุ่มหลังคาเบ่งไดเลยว่าบบมีขาบหนาเม,มาเลยจ้ะและว่บแถวตัวทีสามพี่น้องแต่ถ้าบ่ใส่เนจากสามารถาพับหอยค้างไว้ได้ตามสไตล์ของฮุ่นดนาฟีเขาเลยจ้ะหรือว่าจะใส่กเอาลงมาแบบนี้จ้ะพี่น้อง แลขันนี้นอกจากสีตัวรถสีสวยเสมอหลอบขั้นฟังนี้บ่มีห้อยบุบเรือห้อยหลักเย็มไม่ได้จ้ะแล้วออปชั่นภายในตัวรถขันนี้พี่น้องขันนี้เลยเป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยหลออขั้นกระจกบานเดือนปั๊บไฟฟ้าซีบานฟังคนขับอัพอโอตโต้กระจกมองข้างปั๊บมุ่งมๆแล้ะกะ็ภาพเก็บแดดไฟฟ้าในน้ำจ๋า้ะกาครอบคุ้มประตูสไลด์ไฟฟ้าในน้ำจ้าพี่น้อง ผูม้ม่าไร้คันนี้จะเป็นตัวผู้ม่าไร้แบบพาเวอร์สามก้านมีแอร์แบค็คมาให้สองคู่นะและสภาพตัวเบาหะนะ้าจ่ายจะเป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยๆคันนี้เหล็กไม้ใส่งานไปแค่หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเท่านั้นจ้าพี่น้องรถปีสองพันสิบสามผู้ว่ไร้สนใจยูบีมบริวารยาลอา้อซ่าออปชั่นนี้มาให้จัดเต็มและราคาโคตรถึกเลยจา้าเมื่อนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่สามแสนหาหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นจ้าจากราคาปกติ 370,000เจันบาทกันเลยจ้ะพี่น้องและคัานี้สาม,มารถจัดไฟแนนได้เต็ม คนไม่แค่ดาราเจ็ดพัน 7, กว่าบาทต,ตลอดอายุสัญญาได้ครับรถขอบคววุ้มเต่ที่นางกันเลยจ้ะผู้ใดสนใจฝากโทรหาบีมเรื่อยๆที0 6 3ย์หกสามหกสี่เจ็ดเจ็ดหรือว่าจะทักไลน์แอดโอบิชิโอฮามาก็ได้จ้ะทีแอดไส้เคเอชหนึ่งสองสามซีม่แอดนานาะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้องหรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวสื่อสดนะจ้ะบีมฟรีแอดให้อีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์สนใจยารอสายดีจ้ะและวสำหรับผู้ดใดที่มาคลิปนี้นะจ้ะมีฟ้าก้นไลค์กดนทรัพ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้งเฮาทีมงานกวงเสิงและสรลบมนีวินขอตัวลากลัไปก่อนจะพบกันไหม่ในคลิปหน้าสำหรับมือนีสวัสดีจ้า